ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ หนูจะระเบิดสตูดิโอพี่ดีมภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ใครที่เล่น Blox Fruits ใน Roblox แล้วสนใจปั๊มเลเวลติดต่อไปที่เฟซนี้เลย อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
แฟนครับ Official
โอ้ย เสร็จสักที นอนละ วันนี้นอนข้างบนเนอะ
คุณดีมคร
โอั
บอยู่ไหมครั้บ
ยทำไมกูไม่ได้นอนสักทีใครวะ
คุณดีมอยู่ไหมครับ
เอ้ยอย่าตะโกนดังอยู่น้องตื่นอะไร
คุณดีมครับไปกับผมไหมครับ
แป๊บนึงคุยไม่ถนัดลงไปข้างล่างก่อนรอแป๊บมานี่มานี่มานี่เข้ามาก่อน
เออ ครับผมเชิญทำตัวตามสบายนะผม
บ้านกูบ้านกูบ้านกู
อ๋อเหรอเออว่าแต่คุณเป็นพี่ผมใช่ป่ะ
ก็เป็นรุ่นพี่ก็ใช่แต่คือไม่ได้เป็นพี่น้องกับมึง
เรียกพี่แล้วกันจะได้
กูแค่เป็นแบบว่ากูโตกว่ามึงแต่แค่ไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกับมึง
อ่าครับครับ งั้นผมเป็นเรียกพี่แล้วกันนะครับผมได้แบบ
มึงจะเรียกอะไรก็เรื่องของมึง
พี่ดีมครับเออคือตอนนี้คือว่าผมว่าจะชวนพี่ดีมไปแว้นเรือเล่นดีกว่าไหมไปปะ
เฮ้ย อะไรนะไปแว้น
ไปแว้นเรือพี่
ขับเรือเล่นแป๊บนึง
เออใช่ใช่ใช่
เบาๆมึงเบาๆมึงเบาๆแป๊บนึง
ล่องเรือ ทำไมอะ
เฮ้ยมึงจะเอาอะไรเนี่ยโอ้ย
ตกใจ
เบาๆเบาๆเดี๋ยวน้องกูตื่น เฮ้ยหลับอยู่หลับอยู่มานี่เข้ามา ไปลุยทางสะดวก
เออ ว่าแต่ชวนเพื่อนไปด้วยก็ได้นะพี่นะ
ก็เดี๋ยวจะชวนเฮ้ยประตู เดี๋ยวกูชกให้
<laughs>
นี่
นี่ไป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 
ตามมาตามมาโอ้ยนานๆทีจะมีคนชวนแว้นเว้ยว้าวเอ้า เฮ้ยนี่
เออ
คู่กรณีเองนี่ ดีกันยังเนี่ย
ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
อ้าวไอ้นี่ตบปาก
ใจเย็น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 อย่าตีกันอย่าตีกันวันนี้ขอวันหนึ่งอะพวกมึงดีกันเถอะวันนี้แบบจะมาผ่อนคลายมาขับเรือเล่นมาลงมา
เออ
ลงมา
ฮะ
มีเรือไหมไม่มีก็มาซ้อนมา
ไม่เป็นไรครับพอดีผมเอารถมาฮะเนี่ยครับพอดีกำลังรอมอไซค์ประกอบเอง
คือจะขับเรือไปขับเล่นกันไง
เออมึงจะขับเรือลงน้ำเอ้ยจะขับเรือลงน้ำเหรอถามจริง
อ้าวเดี๋ยวนี่รุ่นเดียวกันเหรอ
ใช่อะ
ครับ
เออทำไมหน้าแก่จังวะเออไม่เป็นไรรุ่นเดียวกันโอเคมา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 ไปขับเรือเล่นนี่ไงไอ้บอย
ระวังตำรวจมาหานะครับ
โอ้ยผมไม่กลัวหรอกตำรวจอะ
กลัวเหรอครับตำรวจก็มาเถอะ
อยู่ไหนนะ โอ้โห
โอ้
ไปต้องกดละมั้ง บอย ยุย
อืม อ่ะอ่ะอ้าวอ่ะ
ทำไมยุยไม่ห้ามบอยบอยมันติดเกมหนักมากเลยรู้ไหมมันเพิ่งเติมเงินไป 5,000 บาทอะ นั่นไลน์เข้าแล้วนี่ไง
กู กูกูตัดงานอยู่ดีมันอะไรเนี่ย
นี่ไง
กังหารคาตา
กูตัดงานอยู่
ยุยอันนี้เรื่องจริงมันลง
โหล
story ใน close friend อะยุยไม่มีใน close friend มันหรอกคือมันลงบอกว่า
เออ
เขาว่า
แอบเติมเงินเมีย 5,000 บาทชิวๆ อ๋อแล้วเรื่องน้องเชอรี่อะยังไงอะ
ไปทำงานต่อแล้ว
คือวันนี้จะมาชวนไปขับเรือเล่นอากาศมันดี
อ๋อไอ้มึงพูดคนพูดไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
อ๋อ
อยู่ข้างหลังอะ
กูอยู่นี่
มึงเหยียบคอมกูออก
โอ้ I'm sorry สีดา
ไป โอ้โหเหยียบเกมกูด้วย
เอ้ย บอย
เหยียบเตียง
เตียงกลิ่นแปลกๆว่ะ
เตียงกู
ทำไมเตียงมีกลิ่นแปลกๆวะเพื่อน
ลุกอย่าเหยียบ
เฮ้ย
ไอ้วินตดเมื่อกี้ไอ้วินตดเมื่อกี้
เกิน
เออเนี่ยจะชวนเนี่ยจะไปไหมถ้าไม่ไปกูจะได้ไปกับไอวินสองคน
เธอไปไหม
ยังไงก็ได้
งั้นอีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเลือกเสื้อผ้าก่อนใส่อะไรไปดีเนาะ
ไป
เดี๋ยว
วันนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่บ้านเรา
เอา
บ้านกู
เอาเหรอเอาเหรอ เอ้ยมีนีโมเอ้ยนีโมว่าจะเอาไปปล่อยที่น้ำดีป่ะเออ
กูจะไปทำสเต็กปลา
เออดีเหมือนกันพี่ดี
ดีเหมือนกันเนาะเอออันนี้เหมือนกูไม่ได้ซื้อเลยนะใครของใครไม่รู้
เออเอาพายกเลย
เอาไป
กู
ยกเลย
เอ้ย
บ้านกูไปเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่นีโม่เดี๋ยวนี้ตัวละแสนเลยนะเออเอาไปขายก็น่าจะดีนะ
เออใช่ป่ะใช่ป่ะเออ
เออไป
เอาไปไป
มึงจะไปไม่ไป
เอา
ยัง
ไปชวนไอ้นัทก่อน let's go วู้นัทไม่น่าอยู่มันเอ้ยไม่ได้ไปดูที่ร้านยังอะบอยร้านไอ้ร้านเหล้าที่มันเปิดมันปิดยังวะตอนนี้
ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย
เอออยาก
มันตีสอง
เอออยากไปทิ้งเหมือนกันนะเนี่ย
มันตอนนี้ตีสองมันปิดบ้านหมดเลยเอาไงดีวะไฟข้างบนเปิดใช่มันอยู่ไปประตูมันชอบไม่ล็อกนาซึโนะ
เข้าอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
นาซึโนะ
เออ
ตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะน้องเราไป
อ่า
ขับรถเล่นกันเถอะไหมขับเรือเล่นนะ
โอ้จัดห้องใหม่สวยกว่าเดิมอีก
เออผมขอผ่านแล้วกัน
ใช่ ทำไมอ่ะ
โอ้จะทำงานต่ออะโอ้ทำงาน
ไม่ได
เฮ้ยนะ
้โอ้
เสร็จแล้วผมก็จะ
ไป
มาผ่อนคลาย
นอน
กันดีกว่านะ
สิเอ็งไปเปิดร้านแล้วเอ็งก็ต้องมาผ่อนคลายบ้าง
เออไปบ้านกันดีกว่าไปเร็ว
เฮ้ยงานต้องทำมันคือธุรกิจเรื่องเงินเรื่องทองจะ
ทำอะไรบาคาร่าเหรอเอ้ยชวนพี่บ้างดิเอ้ยพี่ว่าเอาแดงสีแดงดีกว่า
ไปได้ ไม่ไม่ไม่ใช่
ว่างวดนี้สีน้ำเงินไม่น่าจะโอเคอะ
ไม่
ลงไปเลย50,000 บาทฮะ
ออกไป
เออเอาไป
ออกไป
ต้องทำอะไร
ก็ได้งั้นก่อนไปพี่ขอถามคำถามอะไรอย่างหนึ่งดิ
อ่า
ตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่อย่างละหนึ่งคำถามถ้าตอบคำว่าใช่ไปแล้วก็ตอบได้แค่ว่าไม่โอเคไหม
เฉย อ่า
เอ็งชอบผู้ชายใช่ไหม
ไม่
เอ็งโกหกกูใช่ไหม เอ็งโกหกกูคือเหี้ยอะไรวะมึงโกหกกูใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> โอเคไม่มีอะไรไปละเจอกัน
เกลียดเกมนี้
เออเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยน่ะ
<laughs>
อ่ะ
พี่ดีม
เชี่ย
เนี่ยต่อหน้าอยู่เลยบอย
ฮะ
มึงเคยนอกใจอยู่ใช่ไหม
ไม่
มึงโกหกกูใช่ไหม
ใช่
<laughs> เนี่ยยุยเคลียร์เอง
เรียบร้อยไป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 
อะไรเธอเป็นแค่เกมคิดมากว่ะ
เออมันเป็นแค่เกมคิดมากอะทั้งที่มันเป็นเรื่องจริงอะนะไปเถอะบอย
เกมโออีโต้สับหน้าไง
เอ้าแล้วที่สงขลานี่ของใครอะ ที่มึงไปหาเขาที่สงขลาใครอะ
ฮะ
เออแล้วน้องฟ้าพี่เอ้าโอ้โหอยู่ไกลเลยกูเรือ
ไม่รู้ไม่รู้
ไป
กู
บ้านก้าวกันเตอะ ลุยอย่าโอ๊ย
อ๋อ
ใครไปบ้านก้าวก่อนคนนั้นชนะเว้ยไปแล้วว้าวงานก้าวเอ้าก้าวอยู่นี่เองเหรอเพื่อนก้าว
นะใครวะ
เราไปขับ
อ้าวไอ้ดีม
เรือเล่นกันเถอะไปขับเรือเล่นกัน
อะไร กูขอสร้างก่อนได้ไหม
เอาเร็วรีบซ่อมสิรีบซ่อม
เร็วเร็วไปเที่ยวดีกว่าผมอยากเที่ยว
โอเค
กูอยากอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ไงวะ
ไม่ได้วันนานๆทีพักผ่อนดูดิแฟนไอ้บอยมาด้วยเนี่ยนานๆทีเนี่ย
เออเรื่องของกูเรื่องของมันนะเนาะ
คนไหนพี่คนไหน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 
เร็วๆเหอะอาตามพวกกูมานะ
เออร้านตรง
ไปลุยโอ้กลับทางเดิมดิมันเป็นนอกเมืองแล้วทางนั้นอะโง่จริงๆ
เอา
อ่ะเดี๋ยว
เลย
เอ้ามันไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงกลับมาทางเดิมไงอยู่ไหนวะเอ้า <laughs> เรืออยู่นี่ตัวไปไหนวะ บอย เรือมันอยู่นี่ตัวมันหายไป
อยู่นี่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 โอ้ย
เอ้ยเอ็งเลี้ยงหมาล่าพวกพี่หน่อยดิไปตลาดกัน
ป่าล่าพี่
เออ
เมื่อกี้นะจู่ๆผมก็ท้องเสียขึ้นมาตอนขึ้นอยู่บนเรือ
หมาล่าเอ็งไม่ดีไงไปไปไปกินหมาล่ากันเถอะ
เอาดูดิผมเอาเรือ
หมาล่าไม่ดีเนี่ยนะ หมาล่าไม่ดี
ไปไปไป
คือเหี้ยอะไรวะ
กินฟรีเว้ยกินฟรีเว้ยน้องเลี้ยงน้องเลี้ยง เว้ยวันนี้ไม่มีใครป่วยนะจะได้ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลวันนี้
กว่าหลังจากกินหมาล่าเสร็จอะมีแน่นอน
เอาไปไหนกันเนี่ยไอ้เจ้าของร้านไปไหนเนี่ยไม่มีกูเข้าไปโถมร้านเลยนะโหไม่
เฮ้ยใจเย็นอยู่นี่อยู่นี่ใจเย็นอยู่นี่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 เฮ้ยใจเย็นอยู่นี่ข้างหลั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 ง
ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ หลังไหน
อยู่นี่ หลังหันหลังดูสิ
หลังไหน
วินนี่ของมึงอะวิน
เร็วๆหิว
โอ้
หิวเร็วๆหิวหิวหิว แม่งเอ้ยหิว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 
เอาไปเก็บด้วยอ่ะ
นี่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 อ่า
เฮ้ยบอยตีสี่กูกลับนะเดี๋ยวไอมันต้องตื่นประมาณตีสี่ เพราะว่ามันจะไปทำงานข้างนอก
นี่ไป
มันของเก่าแล้วไม่กินเอา
อยู่ไหน
เฮ้ยไม่อันนี้นะมันนี่อยู่บนเตาเนี่ยเห็นว่า
ของใหม่เว้ย
โรยผงใหม่โรยผงโชว์ดิแบบโรยผงโชว์อะไรเงี้ย
เออขอผงชีสหน่อยขอผงชีส
ชี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
นี่อันนี้ของดีเนี่ยอันนี้ของดี
อ้าว
อ้าว
เนี่ยอันนี้ของดี
เดี๋ยวเมื่อกี้มือมึงถืออะไรเมื่อกี้กูเห็นมือมึงถืออะไรเมื่อกี้
อ่ะอันนี้
เฮ้ย <laughs>
<laughs> อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นั่นแหละ
อุ้ยตายแล้วไปแล้ว
เออ
คืน
อ่ะ
เอาคืน
ขอโทษนะครับ
ครับครับสวัสดีครับเธอนี่อ่ะ
อ๋อหมาล่าอ๋อหมาล่าเปิดอยู่ครับเชิญครับ
มี
มาล่า
เชิญครับ
เชิญครับเชิญ
อ๋อเชิญเชิญเลยผม
อันนี้ครับอะไรยี่อะไรยี่ครับเงินมาครับมานี่มานี่
ครับไม่ใช่ครับ
มาล่าอร่อยมากครับผมใช่
คุณมีอะไรครับ
ขอรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมครับ
อะไรนะครับเหมือนคุณพูดกับโทรโข่งเลยผมไม่ได้ยินอะไรนะ
ขอเวลา คุยด้วยได้ไหมครับ
ครับเพิ่งมาเมืองนี้เหรอครับคุณตำรวจ
นิดหน่อย
ครับ
ใช่ครับผมมาเข้าประจำแทนตำรวจที่นี่ครับช่วงนี้
อ้าวรถตำรวจที่นี่เอ้าออมสินเอ้าเฮ้ยไปไหนกันมันนี่
ไอ้นี่
เอ้ยคุณอย่าเพิ่งสิคุณ
เร็ว
นะครับครับครับ ไอ้ชื่อ
ไม่ทราบว่าเรือแถวด้านล่างนั่นใช่เรือคุณหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับพุ่งมาหมดเลยครับผมเป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับมันมาขับซิ่งกันทั้งนั้นเลยครับ
เออเธอเขาเดินเหนื่อยมากแล้วกลับบ้านกันีเถอะเรา
พอด
ไป
เดิน
พอดีผมเห็นพวกเขาขับเรือเร็วเกินครับ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อ๋อครับผมไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ครับยิ่งหัวขาวผมยิ่งไม่รู้จักเลยครับอืม
วิน
เหรอครับ
พี่ว่าพี่เดินจะเหนื่อยแล้วเดินเล่นเดินเล่นจะ
ไม่อยู่ตรงนี้
เออเนี่ยพี่นะตู้ปลาเนี่ยตู้ปลาเนี่ยตู้ปลาเนี่ยตู้ปลาเอา
เหนื่อยแล้ว
คุณได้รับแจ้งมาจากใครเหรอครับ
ตู้ปลา ไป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 กลับเถอะพี่ไปกลับ
อ่า
ผมเห็นนะครับเมื่อกี้
เออ
อ๋อครับ
อ้าวคุณดีเอามาทำอะไรร้านวินนะครับ
อ่ะไอ้สัสผมเป็นเจ้าของร้าน
เธอ เธอกลับบ้านเธอกลับบ้านกันไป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 
คุณไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอครับ
ตอนไหนอะ
เอางี้คุณอยากรู้เจ้าตัวใช่ไหมครับตามผมมาครับ
ไอ้เร็วหนีเร็ว
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอไอ้เหี้ยเร็วหนีเร็ว
เออ
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เลยครับนี่ครับไปคุยเลยครับ
ฮะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยอะไรมึงอะเฮ้ย
ไปแล้วแต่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยอะไรมาเรียกเลยกูไม่รู้จักมึงไอ้เกียรไอ้
เฮ้ยคุณ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจใหม่หน้าโง่
หยุดก่อน
หยุดพ่อไม่หยุดแต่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 เดี๋ยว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 
ไปด้วยเร็ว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 
เฮ้ย เอาเรือไม่ไปเรือไม่ไป
ไม่มึง ไม่อย่าเพิ่งมึงอะลงมึงอะลงมึงลงก่อน
ไปแล้วน้องอายุ30เอ้ย30ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห แอบตรงนี้แหละเนียนสุดละเฮ้ยจะเอ้ย ชุบฮึบ ฮึบ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ หมาเห่าด้วยเอาไงดี เฮ้ยทำไมมันเงียบแปลกๆวะ เฮ้ย มาแล้วใครวะไอ้ตำรวจ โอ้ยรอดแล้วเว้ย เฮ้ย รอดแล้วก็ต้องกลับทางนู้นสิเอาเอ้ยไปดิเรือไม่ไปวะเฮ้ยเรือ เอ้ย โอเค ไปแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้วตำรวจนั่งงูเอาบอยเจอกัน
โอ้เอามึง
ไปหาที่แอบไปหาที่แอบ เรือต้องยกเรือต้องยกไปบ้านไอ้นัท เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
ขนาดนั้นเลยวะ
ไปทางนี้ทางนี้
ใช่
บ้านใครไม่รู้มาแอบหลังบ้านเขาก่อน เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเงียบๆไปเลยมึงอ่ะมึงไม่
ฮะอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ
เราน่าจะรอดละ รอดแล้วแหละ
ไอ้ที่เดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันบ้านเขา เฮ้ย
ก็ไม่ใช่บ้านกูนี่
ไปหน้าบ้านดีกว่าหน้าบ้านเฮ้ยเสียงคุ้นๆไม่รู้
คุณครับ
นอนแล้ว
คุณ ถึงคนรอครับคุณ เพื่อนคุณรอที่ผมแล้วครับ ไปกันเถอะ
เออ
เพื่อนผมใครเหรอครับผมไม่มีเพื่อนนะรู้สึกผมมาที่นี่ใหม่นะ
ไปครับนี่คือคำสั่ง
ไม่ มึงใช่ไหมไอ้เจ้าของน้ำมันมึงใช่ไหมเป็นคนฟ้องมึงใช่ไหม
ฮะอะไรผมแค่เดินมาผมแค่เดินมา
มึงใช่ไหมกูไปทำอะไรให้มึง
ครับเวลาไม่เคยรอใครนะครับผมมีเวลาจำกัด
ครับครับก็ได้เซาซีจัง
ออกมาครับ
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวรถผมเฮ้ยเอี้ยเหรอ
ไปครับไปครับ
รถผมเอี้ยเหรอี
เง ยน
เดี๋ยวรถผม
เอียดเฮ้ยรถคุ้นๆเนี่ย รถไอ้ก้าวนี่หว่า ฮุบ
อืม
ฮัตจะปั๊บปั๊บ
ครับเชิญ
ดีไหม อืม
เออ ก็ได้ครับ
คุณตำรวจครับคือไอ้รถไอ้เจ็ตสกีนี้มีคนทำครับผมไม่เกี่ยวครับใช่ครับ
เชิญมาครับผม เอาละครับอยู่นิ่งๆครับหยุดก่อนนะครับผม
ครับผมอยู่นิ่งเลยครับ
ไม่งั้นจะเสียค่าปรับมากขึ้นนะครับ
โอ้เชี่ย
โอ้
เชิญครับผม
เจ็ตสกีกู
ครับเชิญก็ได้ครับครับสอบปากคำใช่ไหมครับ
ครับต้องบังคับครับ
บอยมาอยู่ข้างๆกูเลยมาครับ
กรุณา เซ็นชื่อแล้วก็ อะไรครับผม
เซ็นเอ้ย
ก็
ครับ
จะก็ต่างไม่เท่าไหร่ครับแค่ประมาณ500ครับ
500ผมมีเหรียญละ1,000 อ่ะทอนมาให้ผมได้ไหมอ่ะ
500
พอดีผมไม่มีเงินทอนครับใช้แต่บัตรเครดิต
ผมออกให้เพื่อนผมด้วยคนหนึ่งอ่ะนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจ่ายให้
อ้าวจ่ายให้ไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกอ้าวแล้วไอ้หัวเขียวๆนี่คือ จ่ายให้แล้วเหรอครับมันจ่ายแล้วเหรอครับ
อ๋อยังครับอยู่ที่คุกครับผม
อ๋อคือก็คือ มันก็ต้องติดคุกใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่มีเงิน
ใช่ครับถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ต้องติดคุกครับผม
อ๋อครับอันนี้คือเสียค่าปรับเรียบร้อยเชิญกลับบ้านได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณมากครับครับครับ
ก็ อย่าขับเร็วอย่างนี้เลยครับผม
ครับผม
มันจะไปรบกวนคนอื่นเขาเอา
รับทราบครับครับ
เดี๋ยวเจอกันครับผม
เจ๋งครับเฮ้ยบอยไปเล้าไอ้วินเหนือไป <laughs> อ้าว
ช่วยด้วย
อ้าวบอยเมีย
พี่
<laughs> โคตรพีคเลยเมียมึง
อ้าว
เดี๋ยวพี่ดี
โอ้
พี่ดีมพี่ดีมเดี๋ยวช่วยก่อน
แป๊บนึงช่วยเมียเพื่อนก่อน
ช่วยกูก่อนดิเฮ้ยเดี๋ยว
เอามา
พี่
เยอะบอย
ไปทำอะไรครับเนี่ยถึงโดนเนี่ย
อ้าวแล้วตุ๊กตา
เอาตุ๊กตา
เอ้ยเธอเดี๋ยวเขาซื้อใหม่ก็ได้ไม่ต้องหรอก
อ่ะ
มากลับบ้านเลย
เฮ้ยแต่กูรวยกว่ามึงเยอะเลย
เฮ้ยกูเฮ้ย
เออว่าแต่คำถามนะตำรวจอยู่ไหนวะ
อันนี้ เป็นตำรวจใหม่ ที่มาแทนออมสินเพราะว่าออม
อ่า
เดม
สินไปประจำการที่ข้างนอก
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ ไม่คำถามกูคือเขาเอาเจ็ตสกีกูไป
แป๊บ
ใช่เหรอ
เออเขาขับอยู่ดีๆกูกำลังนั่งซ่อมรถอยู่ดีๆอยู่ดีๆ
โดนยึดไปแล้ว
ทีม
เขาก็ขี่เจ็ตสกีกูแล้วก็หายไป
ทีมครับ
โคตรพีคเลยใครเรียกกูวะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอช่วยเมียเพื่อนก่อนไปเอ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ลงมาช่วย
เอาไปด้วยฮัลโหลเดี๋ยว
สรุป สรุปนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับไปทำอีท่าไหนเนี่ย
คุณตำรวจครับ เดี๋ยว จ่ายให้
ว่าไงครับผม
ยุยกับวินให้หน่อยครับแต่ยังไม่ต้องบอกวินนะผมจะแกล้งมันแบบว่าแบบแกล้งให้มันอยู่ไปวันหนึ่งนะครับ ได้ไหมครับ แล้วก็ตอนเช้าค่อยมาปล่อยบอกว่ามีคนมาประกันตัวให้แล้วอะไรเงี้ย ได้ไหมคุณตำรวจถือว่าช่วยผมหน่อยเถอะ
ขอบคุณครับผม
นะครับขอบคุณมากครับ
งั้นเหรอ
นี่ครับเงิน สำหรับ 1,000 บาท
เออว่าแต่คุณตำรวจครับเจ็ตสกีผมอยู่ไหนครับ
โอเค
<laughs>
อ๋อก็ได้เดี๋ยวผมคืนพรุ่งนี้ให้นะครับผมขอโทษด้วยพอดีเหตุจำเป็น
โอเคครับขอบคุณครับ
ตำรวจผมมีคำถามครับ
ไม่เป็นไร ฮะ
ครับผม
ตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่อย่างละหนึ่งคำนะครับ
คุณกำลังเล่นมุกที่ห้ามตอบนี่เหรอ
คุณ โอเคครับไป เจอกันครับคุณตำรวจ
ครับเจอกันครับ
ครับ
พี่ดี
คือประกันได้แล้วแต่เขาบอกว่าห้ามประกันเกิน3 คนละสิ
เดี๋ยวพี่
ใช่
เอาดิม
เขาบอกว่าเขาจะมารับตอนเช้าเอ้ากุญแจหายอ่ะ
ดิม เอากุญแจหายดิม ดิมกุญแจหายว่ะ
โอ
โอ้
้
ทำไงดีนะเอ้า
เออ
พี่ดีม ผมยังไม่คิดตังค์40 บาทพี่นะ
งั้นเราไปกันดีกว่าเนาะไปแยกย้ายกัน
เดี๋ยว
อ้าวตีกูได้ไม่ต้องไปเรียบร้อย
พี่ดี พี่
กลับครับกลับบอยเอาเรือกลับ
พี่โอ้
ไปบอยแยกย้ายกันนะวันนี้เดี๋ยวไอ้ไอมันตื่นละ
เฮ้ย ซอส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 เดี๋ยวฝากอันนี้ไปทิ้งถังขยะด้วยมันคืออะไรก็ไม่รู้
กุญแจใครไม่รู้ทิ้งไปทิ้งไป
เออ
โอเคโอเค
เอากูออกไปหน่อย
ก้าวไปส่งกูที่บ้านหน่อยเพื่อน
คุณดีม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 ก่อนไปเอาไปลองใช้
ครับ
อา
นี่หน่อย
อ่ะครับสูตรใหม่แล้วครับ
ครับสูตรใหม่ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับผมงั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับก้าวไปส่งกูหน่อยเพื่อน
โอเคครับ
มึงไปเองสิวะ
ครับ
ไปไปไปวู้ฮู้ let's go let's get